สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีธนูค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2565 นั่นเอง เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน 1 คนโสด 2 คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และ 3 คนมีคู่นะคะ และการดูดวงแบบนี้คือการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นการดูดวงแบบโดยกว้างๆมากๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าการดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะดูกับโบก็ได้หรือหมอดูท่านอื่นก็ได้ก็มีความแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย แล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีชาวสปป.ลาวที่เข้ามาดูคลิปของช่อง MuMinimal เนี่ยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย โอเค งั้นเราไม่พูดมากแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีธนูกันค่ะ มาดูกันนะคะว่า พลังงานหรือสถานการณ์นะคะ ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างนะ ขอ5ใบให้กับคนโสดชาวราศีธนู 6 คทา The World 3 คทา Queen of Pentacles แล้วก็ The Devil พลังงานหรือว่าสถานการณ์ ของชาวราศีธนูคนโสดก่อนหน้านี้นะคะ คุณน่าจะมีการประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะ มันเหมือนได้ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์อะไรก่อนหน้านี้มา คือเหมือนประมาณว่าถ้าคุณลุยในเรื่องของการงานการค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับหรือผลตอบรับที่ดีนะคะ ได้รับคำชื่นชม คือเหมือนถ้าเป็นค้าขายต้องไปขายของต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดอะไรนะคะ หรือการค้าขายกับชาวต่างชาตินะ โบรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ มากๆนะคะ ในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ ในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงพอสมควรนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นThe Devil นะ โบรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องมีการเช็คในเรื่องของสัญญาซื้อขายสัญญาในเรื่องของการทำงานต่างๆ คือคุณสามารถทำออกมาได้ดีนี่แหละ แต่เรื่องสัญญาเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นการผูกมัดผูกติด กับตัวคุณเองมากเกินไปจนรู้สึกว่ามันเป็นการบีบเค้นหรือบีบคั้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วคุณก็สามารถประคับประคองแล้วก็ทำสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณน่ะได้ออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ โอเคงั้นเรามาดูความรักนะคะ ว่าเดือนนี้นะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง The Star Wheel of Fortune Knight ถือดาบเอ้ย Knight ถือถ้วย 9เหรียญ 1ถ้วย แล้วก็5ถ้วย คนโสดนะคะ ชาวราศีธนูนะ โบมองว่าในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ so hot มากๆเลย <laughs> นะคะ คุณค่อนข้างมีลักษณะเป็นแบบ มีแรงเสน่ห์ มีแรงเสน่ห์อะไรคือแรงเสน่ห์ มีแรงดึงดูดค่ะ มีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดให้คนที่พบเห็นคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาสนใจคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนดวงกำลังเปลี่ยนแปลง ถ้าก่อนหน้านี้มันเหมือนเราโฟกัสไปในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แล้วก็แบบ ในเรื่องของความรักมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีแรงดึงดูดอะไรมากมายนะคะ เหมือนไม่ค่อยมีคนเข้ามาจีบ แต่ว่าในเดือนนี้โบมองว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คุณน่าจะเป็นที่สนใจ มีคนมาแอบรัก แอบชอบ แอบตกหลุมรักคุณมากมากมากเยอะขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาจะชอบในความที่คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะชื่นชมคุณมากๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม นะคะ เขาค่อนข้างที่จะชื่นชมเหมือนเจอคุณแล้วก็รู้สึกชอบ รู้สึก อยากทำความรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่า มันมี5ถ้วยขึ้นมา คือมันมีคนเข้ามาแหละ แต่เหมือนคุณน่าจะยังแบบ ยังถ้าสำหรับบางคนยังรักอิสระนะคะ ยังรัก ในเรื่องของยังไม่อยากจะพร้อมจะผูกมัดนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตรงไทป์ตรงสเปค ดูเป็นคนแบบ มุทะลุเกินไปอะไรเงี้ย คุณก็แลดูเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าขาสักเท่าไหร่นะคะ มาดูกันต่อว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง 3ดาบ ซึ่ง มันเหมือนกับว่า คือมันยังมีความไม่โอเคกับคนที่เข้ามานะคะ ไพ่มันขึ้น3ดาบ คือพอคุยไปแล้วมันก็รู้สึกไม่ใช่ รู้สึกไม่โอเคนะคะ คือเหมือนคุยกันทีแรก แรกๆก็เหมือนจะโอเคนะคะ คุยไปคุยมา คุยไปเรื่อยๆ มันเริ่มแบบมีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีความแบบ ลักษณะในการพูดการจาดูเหมือน ไม่ค่อยลงตัว ไม่ค่อยโอเคนะคะ คุณก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือ เหมือนไม่ได้ดีลกันต่อ ไม่ได้ตกลงกันต่อนะคะ ซึ่ง คืออีกใจนึงก็รู้สึกว่า เออ ไม่ค่อยโอเคเลย เราจะให้โอกาสเขาดีไหม หรือว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้ จริงจังกับเราหรือเปล่านะคะ คุณเกิดความลังเลขึ้นมา แต่ในเดือนนี้คุณน่าจะแบบมีช้อยมีตัวเลือกอื่นให้คุณได้แบบเข้ามาแล้วคุณก็น่าจะแบบตัดสินใจ กับบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ตัดสินใจที่จะแบบยอมเปิดรับคนอื่นที่เข้ามาคุย คือเหมือน คนนี้อะก็พูดกันตรงๆแหละว่าบางทีมันยังไม่ใช่ มันยังไม่โอเคนะ คุณยังรู้สึกว่าเรายังไม่ใช่อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณน่าจะมีสิทธิ์เลือกนะคะในเดือนนี้ คนโสดชาวราศีธนูนะ แล้วคุณก็ยังแบบใจเย็นค่ะ ยังรอคนที่ใช่ ยังรอคนที่รู้สึกว่ามันโอเคจริงๆอะ เพราะว่าเหมือนถ้าฝืนหรือประคับประคองกันต่อไปอะ มันก็จะมีแต่ความอึดอัดนะ คุณน่าจะรู้สึกแบบนั้นน่ะ นะคะ คุณน่าจะรอเจอคนที่ใช่ คนที่ลงตัว ซึ่งคนที่เป็นคนคุยใหม่ที่เข้ามาในเดือนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่น่าจะตรง type ตรงสเปคกับคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่เข้ากับคุณได้ดี กับเพื่อนของคุณ กับครอบครัวของคุณด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมี choice มีตัวเลือก และ choice นั้นน่าจะเป็น choice ที่น่าจะโอเคและลงตัวสำหรับคุณด้วย ทีนี้มาดูหน่อยนะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ โอเคไหม เข้ามายังไง อะไรยังไง เขาคนนั้นนะคะ ที่คุณเลือกเนี่ย จะเป็นยังไง The Temperance 8 ดาบ 2 คทา มีความเป็นไปได้นะคะว่าคนคุยเก่าๆที่คุณ balance หรือประคับประคองกันมาในชีวิตอะคุณน่าจะสังเกต คุณน่าจะแบบมอง คุณน่าจะแบบศึกษากันมาสักระยะนึงแล้วล่ะ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกไม่ลงตัว ไม่โอเคอะ แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองคนคนนั้นไว้แล้วแหละนะ แต่กับคนใหม่ โบมองว่าเขาน่าจะมีความ เอาจริงๆอะอย่างที่โบบอกตอนแรกนะ คุณน่าจะยังมีความลึกๆเนี่ย น่าจะยังมีความรักอิสระ ยังรักกันส่วนตัว แล้วซึ่งคนใหม่ที่เข้ามา เขาน่าจะเป็นคนที่นิ่งๆ เฉยๆ แล้วก็ยังมีความแบบ ให้อิสระ ให้ เหมือนก็ยังจะพัฒนาไปในแง่ของคนคุยไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ มันมีการได้เริ่มต้น มันมีกำแพงน้อยลง มันรู้สึกคุยแล้วมันไม่รู้สึก เขาเรียกว่าไม่สร้างกำแพงกันขึ้นมานะคะ นะ เนี่ยกับคนเก่าคุณน่าจะไม่โอเคแล้วล่ะนะ แต่คุณน่าจะโอเคกับคนใหม่ๆที่เข้ามาจีบคุณมากกว่า และคนใหม่ที่เข้ามาเขาโอเคกับคุณไหม เขาโอเคกับคุณไหม เขาโอเคกับคุณไหม เอาจริงอะโบว่าเขาน่าจะมี ผ่านการคิดวิเคราะห์กันมาอย่างหนักแล้วนะเขารู้สึกว่าการเข้าถึงคุณมันเป็นเรื่องที่เข้าถึงตัวยากมีอุปสรรคนะคะคุณ มีคนคุยอยู่หรือเปล่าคุณมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าที่จะ take action นะคะแต่พอมาวันหนึ่งถ้าสมมติคุณมีการแง้ม status ต่างๆหรือว่าเอาเขามั่นใจแล้วว่าคุณอะโสดจริง อะไรจริง <laughs> เขาน่าจะพร้อมนะคะที่จะเข้ามาจีบคุณแล้วเขาก็โอเคนะ10ถ้วย Page of Cup อีกเขาน่าจะโอเคเขารู้สึกว่าคุณเป็น beginning ใหม่ๆในชีวิตเขาเขารู้สึกว่าคุณน่าสนใจมีความแบบ ทำให้เขารู้สึกสนใจรู้สึกอยากค้นหารู้สึกอยากจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาคบหากับคุณนะคะ เนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ากับเพื่อนของคุณได้ด้วยนะคะแล้วก็ดูลักษณะเขาน่าจะเป็นคนที่ มีการเงินการงานที่โอเคด้วยที่พร้อมด้วยนะคะคนโสดชาวราศีธนูซึ่งคุณน่าจะได้พูดคุยได้เจอแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันเร็วๆนี้แหละในเดือนนี้นะ ก็ โดยสรุปประมาณนี้นะคะน่าจะมีคนเข้ามาแหละในเดือนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลค่ะออกมาบอกว่าอะไรบ้าง คุณน่าจะมีความมีแรงดึงดูดนะคะมีความ ดึงดูดคนให้เข้ามาหลงใหลในตัวคุณเข้ามาชอบในตัวคุณนะคะและในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไปอีกขั้นหนึ่งจากคนโสดกลายเป็นคนคุยที่ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคุณน่าจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกจริงๆแหละนะไพ่มันเลยออกมาแบบนี้นะคะว่าเป็นมีการต้องเลือกต้องการ ตัดสินใจนะคะขอดูลัคนาราศีของคุณไม่ก็เขานะคะ ราศีกัน ราศีธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีมังกร เราก็มาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเรามาดูพลังงานนะคะหรือเหตุการณ์สถานการณ์ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ เพจเหรียญนะ2เหรียญ ราชินีถือคทา The Hierophant 9ถ้วย ในเรื่องของสถานการณ์หรือพลังงานของคุณก่อนหน้านี้นะ จากหน้าไพ่น่ะโบมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมีในเรื่องของ คนเก่าๆที่ยังวนๆเวียนๆในชีวิตคุณนะคะมันยังเป็นความรู้สึกก็ได้มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองก็ได้หรือมันเป็นในเรื่องของ สถานการณ์จริงก็ได้ที่เขาจะเข้ามาวนๆเวียนๆในความคิดในความรู้สึกของคุณนะคะซึ่งการที่มันยังตัดกันไม่ขาด ยังมีความ เหมือนคนคุยไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันมาเรื่อยๆแล้วอะค่ะมีการประคับประคองความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆแต่ความสัมพันธ์นั้นมันยังไม่ชัดเจนเป็นคนเก่าๆเป็นคนหน้าเดิมๆเป็นคนเดิมๆแหละที่คนคุยด้วยอะนะคะซึ่ง คุณก็ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็สนใจเขาพอสมควรเพราะน่าจะเป็นคนที่ มีหน้าตาในสังคมมีคนเคารพนับถือนะคะการงานดีการเงินดีนะคะ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โสดพร้อมเปย์อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไม่ชัดเจนความสัมพันธ์มันยังดูกระท่อนกระแท่น ยังดูเหมือนทำให้คุณรู้สึกตกลงเขาจะเอายังไงเขาจะไม่ เขาอยากจะพัฒนาต่อไหมหรือว่าเขาจะไปบางช่วงเขาก็เงียบเกินไปบางช่วงเราก็รู้สึกเรา take action มากเกินไปแต่ไม่มีอะไรกลับคืนมานะคะอันเนี้ยคือลักษณะสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าในเดือนนี้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้าง เพจถือถ้วย1ถ้วย6คทา4เหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็ The World ว่ารู้สึกว่าความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะ เป็นผลดีกับคุณอะโบในความรู้สึกโบนะ คุณน่าจะมีเกณฑ์ทั้งเป็นทั้งคนใหม่เป็นทั้งคนเก่าอะไรประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนเก่าเนี่ยแหละนะคะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มีความชัดเจนมีการพูดคุยมีการตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้น ให้มันเหมือนลงรูปลงรอยมีการตกลงมีการเป็นแฟนถ้าสมมติก่อนหน้านี้คุณรู้สึกความสัมพันธ์มันนิ่งๆเงียบๆในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์อย่างชัดเจน คุณน่าจะได้ดีลกันแล้วก็มีข้อตกลงกันในเรื่องของสถานภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะดีลเรียกว่าตกลงคบกันก็ได้นะคะ นะซึ่งความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างที่ผ่านการคิดผ่านการวิเคราะห์ผ่านการปรึกษาผ่านการไตร่ตรอง จากเขาหรือคุณมาแล้วนะคะคุณถึงได้ตกลงนะ The Fool เดี๋ยวโบขอดูหน่อย The Fool คืออะไร จากที่เขาก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยคิดที่จะทำความหนักทำความเขาเรียกว่าทำงานหนักในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะหรือว่ากลายเป็นคุณที่ take action ให้กับเขาเนี่ยในเดือนนี้เขาน่าจะแบบคิดได้แล้วก็เริ่มจะ take action เริ่มที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์เริ่มที่อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ย ต่อไปเรื่อยๆหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะได้ข่าวหรือไปรับรู้ว่ามีคนเข้ามาจีบคุณมีคนเข้ามาเป็นคู่แข่งของเขา เขาเลยเกิดอาการหึงหวงก็ได้นะคะเลยเริ่มที่จะขยันแล้วก็ take action เพื่อให้คุณยังอยู่กับเขานะคะ เนี่ยนะคะ The Devil นะน่าจะมีเรื่องให้จุกจิกกวนใจเขาแล้วแหละนะคะเขาเลยคิดจะ take action หรือว่าทำทุกอย่างให้มันชัดเจนทำทุกอย่างให้มันโอเคมากขึ้นนะคะเขายังอยากประคับประคองคุณไว้ในชีวิตนะแต่โบรู้สึกว่าในเดือนเนี้ยเขาน่าจะดีล แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวโบดูหน่อยนะว่าตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับชาวธนูคะ มาดูกัน เขาน่าจะรู้สึกดีนะคะ น่าจะรู้สึกดี รู้สึกชอบในการติดต่อสื่อสาร รู้สึกอยากจะมีช่วงเวลาหวานๆ มีโมเมนต์หวานๆกับคุณนะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรักอยู่นะคะ เขาเหมือนถ้ารักใครก็รักปักใจมากเลยอะ สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาทำน่าจะเป็นสิ่งที่เขาวางแผนมาแล้วแหละ ว่าอยากจะทำ อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ นะ แต่ก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบทำไม่ได้ดั่งใจ หรือว่ามันไม่เป็นตามแบบสิ่งที่เขาต้องการอะ เขาก็เลยแบบ ยังไม่คิดที่จะทำ แต่ทำไมเขาถึง take action คะ เขาน่าจะคิดว่ากลัวค่ะ กลัวคุณการแบบ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต กลัวว่าการที่เขานิ่งเกินไปจะทำให้คุณตัดสินใจเลือกเส้นทางอื่น เลือกคนอื่นนะคะ เขาเลยเลือกที่จะขยับเขยื้อน take action หรือว่ามองเห็นความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละนะ เขาเลยเลือกที่จะแบบ จะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ โอ้ดีจัง มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะ Unconditional love Live to believe เนี่ยนะคะ ในเมื่อว่าความสัมพันธ์มันดูเหมือน control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้นะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีสิทธิ์ที่จะมีแรงดึงดูด มีความน่าสนใจไปเตะตาคนอื่นนะคะ หรือแม้กระทั่งเตะตาเขาเอง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูไม่ได้ให้ความสนใจนะคะ หรือว่าไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะคะ ในเดือนนี้เขาน่าจะแบบกลับมาโฟกัส กลับมา เหมือนขอโอกาส แล้วก็แบบประมาณว่าอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่แย่คุยตกลงปรับความเข้าใจนะคะ ให้มันแบบชัดเจนมากขึ้น อะไรที่มันไม่ดีก็ ใส่กล่องรกไปเลยนะคะ ไม่อยากให้คุณไปสนใจ อยากจะให้คุณอิสระในความสัมพันธ์นี้พอสมควร แต่ด้วยความหลงอะ อีลอสอะ เขารักเขาหลงคุณมากเลย เขาไม่อยากให้คุณไปเป็นของคนอื่นเลยนะคะ เขาเลยที่จะ take action เพิ่มเติมนะคะ โอเค ลัคนาราศีของคุณไม่ก็เขานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร เรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูค่ะ มาดูพลังงานหรือว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะ The Fool เก้าคทา Hangman Magician <coughs> สามคทา สถานการณ์หรือพลังงานของคุณก่อนหน้านี้นะคะ โบรู้สึกว่า คุณน่าจะต้องการอิสระ ต้องการความคิด ต้องการเวลาในการพักผ่อนในเรื่องจากการทำงานก็ได้นะ คุณรู้สึกอยากจะรีแลกซ์นะคะ อยากจะ มีเวลาส่วนตัวนะคะ หลังจากที่งานยุ่งๆมาตลอดนะคะ ต้องเดินทาง ต้องแบบ ไปนู่นไปนี่นะคะ เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งคุณน่าจะมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ ว่าอยากจะวางแผนในเรื่องของการทำงานในการพักผ่อนก็ได้ หรือการเปลี่ยนเกณฑ์โยกย้ายงานนะคะ ซึ่งคุณน่าจะรู้สึกว่า คุณน่าจะมีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยนงานไปตามสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งงานเก่าอะหรือว่า ภาระ ที่คุณแบกรับอยู่อะมันขยับเขยื้อนแบบมันเหมือนทำงานมาก ทำนู่นทำนี่จนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนซึ่งคุณต้องการนะคะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าความรักนะคะ ชาวราศีธนูคน มีคู่ เป็นยังไงบ้างคะเดือนนี้ สองดาบ เจ็ดถ้วย The Chariot สองดาบคืออะไร ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ คุณน่าจะมีเกณฑ์มีแผนมีแผนนะคะ ที่จะได้เดินทางอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คุณเดินทาง คุณน่าจะมีแผนที่จะเดินทางไปอีกแล้วนะคะ เดินทาง หรือว่าไอ้แผนหรือว่าตัวเลือกเนี่ยที่เดินทางอ่ะมันลังเลอะโบรู้สึกว่ามันเกิดความลังเลขึ้นมา คุณน่าจะมีปัญหาที่เป็นปัญหาสะสมอะค่ะ เป็นปัญหาที่เงียบ มีอะไรก็เงียบ มีอะไรก็ไม่ได้พูด มีอะไรก็ไม่ได้บอกนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะคอยดูคอยสังเกตกับปัญหาของความสัมพันธ์ทั้งคู่นี้มานานละมากแล้ว หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณหรือไม่ก็เขานะคะ ไพ่มันเป็น vice versa มันสลับกันได้ แต่ในที่เนี้ยโบมองว่าตีความว่าเป็นคุณก่อนเนาะ คุณอะเหมือนต้องมารับภาระหนัก หรือว่าทำงานหนักในความสัมพันธ์มาตลอด เหมือนเป็นคนที่ดูแลเขามาตลอด เป็นคนที่คอยใส่ใจ คอยดูแล คอยกำกับ คอยดูแลชีวิตเขามาตลอด ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณน่าจะแบบเหมือนทุ่มเทแล้วก็ทำมันเต็มที่แล้ว แต่ผลที่ได้รับน่ะมันยังไม่โอเค หรือว่ามันยังไม่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณทำลงไป มันยังไม่หายเหนื่อยอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้แต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อึดอัดอะ มันเหมือนกับประมาณว่าทำแล้วทำไมคุณไม่เห็นทำให้ฉันบ้างเลย ฉันพยายามทำ ฉันพยายามดูแลคุณแล้ว คุณก็น่าจะ take care ดูแลฉันบ้างสิ คุณน่าจะให้ความพิเศษกับฉันบ้างสิในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูบางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะ จนรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบได้พักไปคิดนะคะ ได้คิดได้ไปตกผลึกในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า คนมีคู่เนี่ย จะเอายังไงต่อ บางคนอาจจะเข้าไปปรึกษานะคะ เข้าไปปรึกษา คนที่คุณเคารพนับถือ ไปปรึกษาคนที่เขาเคยมีประสบการณ์เยอะๆ หรือเป็นคนที่คุณไว้ใจนะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไงดีนะ ซึ่ง เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ใช่ว่าจะไม่รู้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าคุณท้อ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาน่าจะมีเซนส์หรือมีจิตสัมผัสที่สื่อกับคุณได้ว่า เออ ตอนนี้คุณเริ่มไม่สบายใจแล้วนะ เขาน่าจะเริ่มคิด เริ่มเอ๊ะ เริ่มว่า อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมคิดแบบนี้ เราขอโทษนะ ที่เราทำตัวแบบไม่แย่ ไม่ดูแลเธอเลยอะนะคะ เนี่ย นะคะ แต่นับจากเนี้ยเราน่าจะพยายามหาเวลามาดูแลเธอนะ ฉันจะพยายามนะคะ ไม่ให้เธอเสียใจ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียว ประมาณนี้ นะ ยังไงอะ เราก็ยังมีแต่เธอ มีแต่เธอ มีแต่เธอ ทำไมต้องร้องเพลงนะคะ ซึ่งบางครั้งอะเขาอาจจะนิ่งเกินไป บางครั้งเขาอาจจะเงียบเกินไป อะไรประมาณนี้ หรือถ้าคุณมีการสื่อสารสัญญาว่าคุณนิ่ง คุณเงียบ คุณไม่ take action อะไรกับเขาอะนะคะ เขาน่าจะรับรู้ได้ แล้วก็รู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่ enjoy และไพ่มันขึ้น5ถ้วย เขายังมีความรัก ความหึง ความห่วงคุณอยู่นะคะ คนรักของคุณเนี่ยนะ มันอาจจะตีกันบ่อยไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ อาจจะเป็นเพราะการมีอีโก้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาน่าจะยังประคับประคองคุณอยู่ในความรักนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณแกล้งงอนเขาอะว่าจะตีตัวออกห่างเขาก็จะรับรู้ได้ทันทีนะคะ แล้วเขาก็จะพยายาม take action แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มีความมั่นคงขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ให้ดีมากขึ้นนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักนะคะ ก็ถือว่าโอเค อะลุ่มอล่วยให้โอกาสให้ เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้โอกาสให้ ความรู้สึกดีๆ เหมือนกระตุ้นให้เขาแบบกลับมารักเราอีกครั้ง หรือว่าให้มีความรู้สึกเหมือน fresh อีกครั้งอะไรประมาณนี้ เขาน่าจะแบบพยายามนะคะ ดึงคุณเอาไว้ในชีวิตนะ เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ อะไรประมาณนี้ มาดูไพ่ Oracle ค่ะ ออกมาบอกว่าอะไรคะ Let's go ค่ะ อยากให้คุณแบบให้อิสระนะคะ ทำตามเป้าหมาย ทำในสิ่งที่คุณคิด ทำในสิ่งที่คุณเจตนารมณ์ Lucky in Love ค่ะ เดือนนี้โบรู้สึกว่าถ้าไม่ว่าคุณจะขยับตัวไปทำอะไรนะ คนรักของคุณน่ะ น่าจะแบบ ตามใจอะ น่าจะตามใจ น่าจะแบบ take action ใส่ความหวานให้คุณนะคะ ถ้าคุณมีการเงียบ มีการแบบ เก็บตัวอยู่คนเดียว เขาน่าจะรู้ เขาน่าจะรู้ เขาน่าจะมีเซนส์ เขาน่าจะมีญาณสัมผัส คุณน่าจะสื่อสารกันได้ด้วยของพลังงานแรงดึงดูด เขาน่าจะรับรู้ได้นะคะว่าคุณอะเริ่มเงียบแล้วนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างให้สถานการณ์มันดีขึ้น เพราะเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ ลัคนาราศีของคุณค่ะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีกรกฎค่ะ และชาวราศี สิงห์ค่ะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ พยากรณ์ในเดือนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อติดตามการลงคลิปใหม่ๆของโบนะคะ วันนี้โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย